นี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องลูกสาวกะสิไหว้อ้อย่อคู่ก่อนครับพิเศษในจักหน่อยอยู่ รถสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้ครับเพราะว่าใส่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ในการถ่ายทำละครสงครามหมอลำพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เลยมาไหว้อ้อย่อคู่มื้อนี้จุดธูปจักหน่อยครับขอขมาขออนุญาตขึ้นฮ้านขึ้นเวทีให้เฮงเฮงปังปังให้เสียงฮ้องเสียง ดีให้คนหลงไหลตัวเนาะแม่นบ่พี่น้องครับก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีครับเป็นบรรยากาศแบบนี้ละบ่าวดุลก็ขออนุญาตหยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องในช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่หมอนอิงก็ยังทำหน้าที่น่ารักคือเก่าครับติดตามน้องถ่ายทำละครสงครามหมอลำผู้ใดได้เบิ่งแน่พี่น้องพ่อโจกับลูกสาวตาหักตาแพงครับเพิ่นมาถ่ายละครถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนใดบุนะครับได้ออกอากาศแล้วตาหักตาแพง อี พี เมื่อวานนี้ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิงกับพ่อโจเอานี่เป็นบรรยากาศครับอีหลาขอพรนะครับจุดธูปพร้อมเพราะว่านะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่อีหลามาไหว้รถพระของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นนะครับเปิดดวงเปิดบารมีเนาะนะครับให้อ้อนะให้อ้อดีครับค่ายอ้อเพิ่นดีอยู่แล้วครับออร่ามาเต็มอีหลาน้อยอุ๋งอิงครับก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีมื้อนี้ครับอาจจะแปลกๆจักหน่อยนะฮ้านหน้าเวทีเพราะว่านะครับมื้อนี้มีดารามาหลายครับหลังฮ้านหลังเวทีบ่าวดุลเบาผิดครับด้านหลังเวทีครับก็สิมีทีมดาราช่องวันพี่น้องที่เพิ่นเป็นดาราถ่ายทำละครอยู่แล้วครับมาเปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็มาถ่ายทำละครนะครับเพิ่งเพิ่งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยใส่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้พี่น้องครับเพิ่นก็ม่วนเสด็จนะครับในยินเสียงดนตรีเนาะพี่น้องเนาะทางด้านลูกสาวนะครับกะรอนะครับรอเวลาฮอดคิวอีหลาสิขึ้นเวทีกะสิออกมาก่อนจักหน่อยเพื่อเตรียมตัวขึ้นฮ้านขึ้นเวทีครับว่ากันว่าพ่อพ่อ เอฟ ซี ไปถ่ายอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีหลายขนาดครับสะออนสะออน